เพราะฉะนั้นมันมีความชัดเจน ถ้ากล่าวถ้าเอา อาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยคุณจตุรนต์ฉายแสงนะฮะ
ครับ
คุณหมอเหวงอาจารย์ธิดาเนี่ย ถ้าคำพูดของเขาเมื่อตอนเหตุเมื่อ 40 ปีเขาจะบอกนี่คือเผด็จการ
ครับ
แต่ปรากฏว่าเมื่อเขาเข้าไปอยู่ในข้อของเผด็จการเขาบอกว่านี่คือประชาธิปไตย
ตรงนี้ครับผมเมื่อเช้าไปออกกำลังกายแล้วก็มี พี่น้องที่บอกกำลังกายเนี่ยเขาได้คุยกันว่า ในยุค 14 ตุลาเนี่ย คนมีอำนาจก็จะตั้งพรรคพวกของตัวเองเข้าไปเป็นประธานธนาคารมีอำนาจต่างๆทั้งธุรกิจธนาคารธุรกิจรวมถึงมหาวิทยาลัยด้วย
ครับ
ทุกอย่างเป็นตระกูลของคนมีอำนาจทั้งหมด วันนั้นคือ
อันนี้ นี่พูดถึง
อันนี้เป็น
สมัยนี้ใช่ไหมฮะ
คนเพิ่งไปออกกำลังกายมาเมื่อเช้าแล้วรู้สึกเรื่อง 14 ตุลาเนี่ยเป็นเรื่องที่รู้กันโดยทั่วไป
ครับ
แล้วคนที่เขาออกกำลังกายเขาพูดกันเองครับผมก็นั่งฟังโดยไม่ได้ออกความเห็นอะไรเขาไม่รู้จักผม
ครับครับ
เขาก็เลยบอกว่าในวันนั้นเนี่ยญาติพี่น้องของผู้มีอำนาจมีอำนาจหมดเลยในประเทศไทยทั้งเศรษฐกิจทั้งอำนาจการเมืองทั้งอำนาจทางสังคม
อ๋อ ครับ ครับ
วันนั้นเป็นเผด็จการที่มาจากปืน แต่ดูวันนี้สิ มันเจ้าลูกมันไปเป็นใหญ่แล้ว มันจะต่างอะไรจากสมัยนั้นอันนี้เขาพูดอย่างนี้เลยนะครับ
ครับครับ
เขาบอกว่าวันนั้นใช้ปืนวันนี้มันเปลี่ยนจากปืนมาเป็นเงินเท่านั้นเองผมฟังนี่ผมประทับใจนะครับที่ต้องเล่าจากอาจารย์ว่าจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่เพราะ มันก็ดูสิครับว่าคุณทักษิณเป็นนายกนะครับพอโดนคดีต่างๆไปก็ไม่รับนะศาลฎีกาตัดสินก็หนีคดีไป
ครับ ครับ
ถัดใครมาฮะ คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์คุณสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นน้องเขย
เป็นน้องเขยครับ ครับ
นะครับพอน้องเขยเสร็จไปแล้วใครครับตอนนี้ก็เอาคุณยิ่งลักษณ์เอาน้องสาวเข้ามา
น้องสาว ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยววันเดือนธันวาเนี่ยจะพ้นการคดียุบพรรคคุณสมชายจะกลับมาอีกแล้วบางครั้งก็มีการ
ครับ ครับ
เจ๊แดงเนี่ยนะครับที่ถูกคดีเนี่ยนะครับแล้วก็เอาคนขับรถเข้ามาแทนเนี่ยก็ให้คนขับรถออกแล้วก็ตัวเองก็เข้ามาเห็นไหมฮะนี่คือแวดวงตระกูลชินวัตรแล้วมาดูตระกูลอื่นเนี่ยครับตระกูลเทียนทองตระกูล
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวก็ว่าไปคือตระกูลของนักการเมืองที่เป็นพรรคการเมืองผูกขาดต่างๆเข้าไปอยู่ทั้งนั้นหมด
ครับ ที่
การให้ตำแหน่งหน้าที่การงานและโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งอัยการสูงสุดที่เข้าไปสามารถเป็นกรรมการเป็นบอร์ดในรัฐวิสาหกิจได้เนี่ยก็คือเป็นปมเงื่อน
ครับ ครับ
ก็เนี่ยรับการตอบแทนกันทั้งหมด
นี่เปรียบเทียบกันว่าในปัจจุบันที่ตระกูลนักการเมืองไม่ถึง10ตระกูลครองอำนาจการเมืองประเทศไทยเนี่ย ย้อนหลังไป40ปีในวันนั้นเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนกันใช่ไหมครับว่า ผู้นำในเวลานั้นก็เอาญาติพี่น้องตระกูลอะไรเข้ามาอยู่ในอำนาจการเมืองหมดตรงนี้มันเหมือนกันใช่ไหม
มันเหมือนกันแต่ว่าที่สิ่งที่มันต่างกันก็คือว่า
ครับ
คนในยุคนั้นเนี่ยคนที่เข้ามาเขานามสกุลกิตติขจร
ครับ ครับ
เขานามสกุลจารุเสถียร
ครับ
อาจารย์จรัญ ดิษฐาพิชัยนะฮะในด้านของคุณจตุรนต์ฉายแสง
ครับ
นะฮะทางด้านของหมอเหวงหรือใครต่างๆเนี่ยจึงกล่าวออกไป
ครับ
แต่สมัยนี้ก็คนกลุ่มเดียวนามสกุลชินวัตรนามสกุลเทียนทองนามต่างอยู่
ศิลปะอาชา
ศิลปาชาอยู่คุณไม่กล้าพูดอะไรและไม่แน่ว่าจะมีนามสกุลฉายแสงรวมอยู่ด้วยอีกหรือเปล่าเนี่ย
ลิปตาพันลบ ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไม่กล้าว่าอะไรเพราะเห็นว่า มันเป็นเพราะที่ คนอื่นเนี่ยว่าเขาแต่ตัวเองได้ผลประโยชน์เนี่ยเข้าไปนี่เขาถึงบอกว่านะฮะที่ทำให้คนส่วนหนึ่งพูดว่าคนเดือนตุลาคมนะฮะ
ครับ
ทั้ง14ตุลา บางส่วนหรือ6ตุลาบางส่วนเนี่ยทิ้งอุดมการณ์ไปเอาอุดมการณ์ทิ้งไว้ก่อนนะฮะขอให้ได้มีตำแหน่งมีหน้าที่การงานให้ได้เป็นรัฐมนตรีก่อนไอ้นี่คือมันเป็นสิ่งที่
ครับ
เราก็เจ็บปวดไปด้วยนะครับ
แล้ววันนี้การให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อมาสองท่านยกตัวอย่างอย่างคุณจาตุรนต์ฉายแสงให้สัมภาษณ์ว่า ปัญหาเวลานี้เกิดจากรัฐธรรมนูญซึ่งไม่เป็นประชาธิปไตยสมดุลของอำนาจเปลี่ยนไป ในเวลาเดียวกันอาจารย์ธีรุตบุญมีบอกว่าปัญหาเวลานี้ไม่ใช่ปัญหารัฐธรรมนูญไม่ใช่ปัญหาเรื่องประชาธิปไตยแต่มันเป็นปัญหาเรื่อง ธรรมาภิบาลของรัฐซึ่งเมื่อคนหนึ่งกระทำความผิดเนี่ยแต่ยังไม่สามารถที่จะเอามาลงโทษได้โดยเฉพาะเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน ตกลงแล้วมันคืออะไรครับ
คือในส่วนที่พูดมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ยครับผมคิดว่าคนก็ผิดหวังกันไปทั้งเยอะนะฮะเป็นเหตุว่ากลายไปการเป็นการกล่าวประนามอำนาจ
ครับ ครับ
หนึ่งในอำนาจ อธิปไตยคือกล่าวประนามว่าอำนาจของศาล
ครับ
ฝ่ายตุลาการนะฮะแล้วก็บอกว่าอำนาจตุลาการเนี่ยไม่มีที่มาจากประชาชน
ครับ
ทั้งที่ว่าถ้าเกิดว่าบริษัทชินวัตรนะหรือบริษัทของท่านนายกเนี่ยนะครับยิ่งลักษณ์เนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะฮะปรากฏว่าถ้าจะให้โหวตกันเอาคนงานก็เอามาทั้งโหวตกันไปเนี่ยจะได้ไหม
ครับ
คือระบบต่างๆเนี่ยมันจะมีที่มา คนที่จะทำหน้าที่เป็นนักกฎหมาย จะเป็นผู้พิพากษาก็จะต้องเอาผู้พิพากษาแล้วก็ต้องผ่านเขามีการระบบของเขาต่างๆขึ้นมา แต่ว่าพอคุณเนี่ยทำไม่ถูกใจเนี่ยพอได้สิ่งนั้นไม่ถูกใจก็กล่าวหาเขาผมยังจำได้ดีครับก็กรณีมีการยุบพรรค พิจารณาในการยุบของพรรคไทยรักไทยเนี่ย
ครับ
ก็คุณจตุรนต์ฉายแสงก็พูดก่อนหน้านะครับบอกว่า ผลการตัดสินออกมาของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเขาจะเคารพเพราะเชื่อมั่นว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะมีความเที่ยงธรรม แต่ปรากฏว่านี่คือพูดก่อนนะฮะแต่หลังจากนั้นออกมาพลิกออกไป
ครับ
พอตัวเองเนี่ยนะครับถูกยุบพรรคและเป็นส่วนหนึ่งนะฮะเพราะการถูกยุบพรรคเนี่ยมันมีสาเหตุจากการที่ คนที่เป็นเจ้าของพรรคหรือคนที่เป็นกรรมการบริหารใช้อำนาจ แล้วก็ทำให้พรรคการเมืองนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้เกิดเสียหายกับประชาชนประเทศชาติเรื่องใหญ่ที่เขาถึงยุบพรรคไปไม่ใช่อยู่ดีๆยุบพรรคไปเล่นๆถ้าการโกงกินนะฮะในบริษัทเนี่ยมันก็ถึงสามารถจะต้องยุบบริษัทเมื่อผลประโยชน์ของประชาชนเดือดร้อน
ครับ ครับ
นี่ก็เหมือนกันคือมันกลายเป็นในว่าอุดมการณ์เนี่ย ถ้าตัวเองได้ผลประโยชน์ก็เป็นอุดมการณ์แต่ถ้าตัวเองเสียผลประโยชน์ก็ไม่ใช่อุดมการณ์ผมคิดว่าไอ้ตรรกะที่เนี่ย
ครับ
มันเป็นตรรกะสีขาวสีดำต่างๆเหล่านี้นี่มันเป็นการผิดพลาดผมคิดว่าไม่อยากจะให้คนที่เคยต่อสู้เคยมีประวัตินะฮะแม้ว่าจะผิดพลาดไปแล้วผมคิดว่าถ้าสามารถกลับใจได้นะกลับมาอยู่ข้าง
ครับ และ
เอาอุดมการณ์ที่เก็บไว้ในลิ้นชักนะฮะเอากลับมาคืนมาผมคิดว่าอุดมการณ์เนี่ย มันมาจากคน 400,000 4 ถึง 500,000 คนในยุคนั้นแล้วก็ทำเพื่อประโยชน์ประเทศชาติมันมีมากมีค่ามากกว่าตำแหน่งรัฐมนตรีหรือสิ่งที่คุณได้รับมาจากคุณทักษิณ
ครับ คุณจรัญ ดิษฐาภิชัยได้ไปออกไทย TPS เถียงให้ได้เรื่องเนี่ยว่า มันเป็นความล้าสมัยไปถึง5,000 ปีไหมที่คนในสังคมเวลานี้กำลังพูดว่าฝ่ายหนึ่งดีฝ่ายหนึ่งชั่วเป็นการต่อสู้ในเรื่องคุณงามความดีมันไม่ใช่อุดมการณ์ทางประชาธิปไตยอาจารย์จะว่าไง
เรื่องของประชาธิปไตยนะฮะ
ครับ
ท่าน อาจารย์พุทธทาสเนี่ยพูดชัดเลยนะว่า
ครับ
เรื่องของประชาธิปไตยแน่หนึ่งด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของการเมือง แต่ผลของการเมืองนั้นเนี่ยให้ประชาธิปไตยเป็นของประชาชนต่างๆเนี่ยนะครับก็คือต้องเป็นธรรมาธิปไตย
ครับ
มันต้องมีคุณธรรมกำกับ มันจะต้องมีหมายความว่าการที่คุณจะสามารถระบบการเลือกตั้งก็ตามหรือมีตัวแทนมันต้องสามารถเอาคนดีคนที่มีนะฮะ
ครับ
ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนประเทศชาติเป็นที่ตั้งถ้าคุณปฏิเสธเรื่องของความดีมันก็เอาโจรเข้ามาเป็นเนี่ยมันก็ไม่ต่างกันถ้าคิดลักษณะอย่างนั้น
ครับ
นะแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ถ้าเปรียบเทียบกันสิ่งที่คุณจตุรนต์ฉายแสงพูดมาแล้วก็ไปกล่าวนะใช้ตำแหน่งรัฐมนตรีไปกล่าว
ครับ
ขณะเดียวกันก็ การที่ไม่ได้ส่งเสริมประชาธิปไตยก็มีการใช้ให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่จะมาคุกคามนิสิตนักศึกษาที่จะไปเนี่ยผมคิดว่า มันขัดแย้งกันส่วนอาจารย์จรัญเนี่ยเขาก็ถึงเขามีใจมีความเห็นก็ต่างก็ตามเนี่ยแต่ว่าในเรื่องของผลประโยชน์เนี่ย แทบจะไม่มี
ครับ
เป็นปัญหาในเรื่องของเชิงความคิด
ครับ
ต่างๆออกไปไอ้นี่ผมคิดว่ามันก็อยู่ขั้นหนึ่งแต่คนที่ มีผลประโยชน์และอ้างผลประโยชน์มาเนี่ยนะครับผมคิดว่าไอ้นี่เป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะน่าผิดหวัง
อันนี้ความเห็นอาจารย์เองนะครับว่า คนที่ไปอยู่ในระบอบทักษิณเวลานี้ การให้ความเห็นในเรื่องหลักประชาธิปไตยเนี่ย มันผิดเพี้ยนไป เพราะความไม่เข้าใจหรือผิดเพี้ยนไปเพราะผลประโยชน์
คือส่วนที่หนึ่งนะครับคนบางส่วนเหล่านี้เนี่ยเขามีอคติ
ครับ
การอคติคืออคติต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ นะฮะเพราะสิ่งที่พูดไปลองไปให้ใครไปดูคำสัมภาษณ์นะฮะสิ่งที่
ครับ
หลายคนที่พูดไปในวันที่ 6 ตุลาคม 2556 หรือเมื่อวานนี้ก็ตามเนี่ยไอ้นี่มันชัดเจนพอมีอคติต่างๆเหล่านี้มันก็แปลทั้งหมด คนเหล่านี้เขามีความคิดว่าการที่ประเทศชาติไม่เป็นประชาธิปไตยเพราะสถาบันพระมหากษัตริย์
ครับ
ซึ่งมันผิดกับคนส่วนใหญ่ที่ได้เห็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับพี่น้องชาวชนชาติที่อยู่ตามขอบเขตชายแดนเนี่ยเขาถือว่าการที่เขามีชีวิตอยู่ตรงนี้เขาได้เกิดได้เพราะแผ่นดินไทยแล้วก็ไปเป็นในเรื่องของสิ่งที่ ในหลวงได้ทำให้กับประชาชน
ครับ
ทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงต่างๆเหล่านี้เนี่ยไอเนี้ยคือมันเป็นแนวความคิดที่แตกต่างกันแล้วถ้ามาถามคนเห็นดูตรงนี้ก็คือว่าการที่ประเทศไทยเรามีปัญหาอย่างนี้ การแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งรัฐมนตรีรวมทั้งคุณเจริญฉายแสงเนี่ย ไม่ทราบว่าต้องบินไปพบหรือเปล่าแต่ว่าต้องผ่านการตัดอนุมัติของคุณทักษิณและขณะเดียวกันก็มีลักษณะอันหนึ่งที่เขาการใช้คือเรื่องของการโกหกบอกว่าอำนาจอยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์ แต่เสร็จแล้วในสุดการแต่งตั้งเนี่ยก็กลายอยู่ทักษิณเนี่ยก็ถามว่าใครมีอำนาจจริง
ครับ
ไอเนี้ยมันก็เป็นเรื่องของการโกหกแล้วข้อสำคัญพอโกหกแล้วแบบคุณกิติรัตน์รัฐมนตรีคลังเนี่ยนะครับที่ออกมาพูดว่านะฮะก็ สร้างตัวเลขขึ้นมาเนี่ยนะฮะ แล้วก็มีการโกหกคนต่างชาติไป ก็บอกว่าเป็นโกหกสีขาวไว้ลายไปเนี่ย
ครับ
ไอเนี้ยมันก็ทำให้เห็นชัดว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขาทำอะไรก็ได้ใช้การโกหกต่างๆก็ได้
ครับ
มันก็เลยทำให้คุณค่าและความหมายของประชาธิปไตยมันสับสนไป การที่ กลุ่มนะฮะกลุ่มกองทัพประชาชนนะฮะที่ไปชุมนุมหน้าทำเนียบเห็นไหมฮะสันติสงบ
ครับ
เห็นภาพชัดเจนแม้กระทั่ง รองผบ.ชน.ที่ไปอยู่ก็ยอมรับ
ครับ
นะฮะไปที่ออกแถลงออกข่าวเป็นข่าวบอกว่าก็การชุมนุมของพวกพี่ๆก็หมายถึงทางด้านของพวกกลุ่มนายพลที่อาวุโสต่างๆแล้วก็น้องๆนะฮะที่เขาทำกันเนี่ยเขาก็ยอมรับกันก็เห็นชัดอยู่
กองทัพประชาชนครับ
แต่ปรากฏว่าไปออกพรบความมั่นคงที่ขัดรัฐธรรมนูญแล้วไปสร้างข่าวอย่างใหญ่โตนะฮะแล้วตอนนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ ท่านอยากจะไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนไหมครับ ผมว่าท่านไปท่านไม่ต้องไปถึงปักกิ่งนะครับ
ครับ
ท่านไปที่ทำเนียบรัฐบาล จะเห็นกำแพงใหญ่ๆนะครับ ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับใช้รถเคนใช้รถอย่างหนักเนี่ยเอาไปตั้ง ที่สะพานผ่านฟ้าที่สะพานผ่านฟ้าที่สะพาน ที่หน้าทำเนียบสะพานไหนนะฮะ
ครับชมัยมรุเชษฐ์ครับครับ
นะครับไปดูเถอะครับ ผมเนี่ยอับอายนะครับวันนี้นั่งมากับทางด้านของพี่นวรัตน์นะฮะพงษ์ไพบูลย์พี่นวรัตน์บอกอาจจะต้องแต่งก่อนจารึกประวัติศาสตร์ของความบัดซบการใช้อำนาจเผด็จการ
ครับ
นะฮะเอาตำรวจมาเกือบ 20,000 คนกับผู้ชุมนุม
ครับ
700-800 คน ผ่านงบประมาณถึง200 ล้านบาท นี่แหละครับ
ครับ
อำนาจรัฐตำรวจที่จะออกมา คง คิดได้นะครับว่า
ครับ
ตำแหน่งนี้ พี่ให้แบบที่บิ๊กจ๊อดคำรณวิทย์ออกมาพูด
ครับ
ผมคิดว่าตอนนี้มันเป็นเรื่องของการที่แย่มากๆระบบข้าราชการที่ถูกการเมืองครอบ ระบบการเมืองที่ถูกกลุ่มทุนสามานครอบไปเนี่ยมันเห็นชัดเพราะฉะนั้นเราจะต้องเข้าใจในเรื่องของ ความเลวร้ายของระบบทุนสามาน
ครับงั้นช่วงหน้าผมจะถามอาจารย์เรื่องการปฏิวัติตัวเองในรุ่นที่
วัน
จอมพลถนอมกิติขจรปฏิวัติตัวเองเนี่ยกรณีณปัจจุบันถ้าเราจะเทียบเคียงบริบทเนี่ยมันมีความใกล้เคียงหรือไม่ใกล้เคียงกันยังไง
ครับก็เดี๋ยวก็อาจจะขอเพิ่มเติมเกี่ยวกับในเรื่องของตัวนี้ระบบของทุนเนี่ยนะ
ประเด็นหนึ่งนะครับ ครับ ครับ ครับ
เข้าไปทำลายในเรื่องของวงการสื่อ
ครับ
อย่างมากมายก็ได้คุยกับพวก ทางด้านของสื่อที่เขาบอกเลยว่าตอนนี้นะครับอำนาจของกองบรรณาธิการจะเขียนเรื่องต่างๆก็อยู่ที่อำนาจของฝ่ายตลาด
ครับ
ของฝ่ายทุนที่เข้ามาครอบไม่สามารถมีอิสระหรือมีอิสระค่อนข้างจะน้อยมาก
ครับ
เพราะอย่างนี้ครับเราจึงเห็นหนังสือแบบมติชนมติชินต่างๆเนี่ยนะครับ
ครับ
กล่าวหัวข้อต่างๆเนี่ยนะครับยกย่องคุณทักษิณยกย่องคุณยิ่งลักษณ์และขณะเดียวกันก็
ครับ
มีความเห็นต่อฝ่ายตรงกันข้ามทั้งที่ว่าคุณมีและขณะเดียวกันทำน่าเกลียดมากนะครับมติชินนะครับ
ครับ ครับ
เป็นหนังสือพิมพ์ที่บอกว่าหนังสือพิมพ์คุณภาพของประเทศแต่ไปรับงานของคุณยิ่งลักษณ์ในโปรโมทเรื่องโครงการเรื่องรถไฟความเร็วสูงต่างๆเนี่ย
ครับ เงินกู้2 ล้านล้านครับ
ผมคิดว่า มันหมดแล้วครับคุณขรรค์ชัยหมดแล้วนะครับ
ครับ เพราะฉะนั้นช่วงหน้าจะมี3เรื่องอาจจะมีเวลาไม่มากแต่ว่าจะพยายามให้พี่น้องได้สาระโดยชัดเจนจากผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์จริงๆทั้งเรื่องการปฏิวัติตัวเองทั้งเรื่องของสื่อที่ทำหน้าที่แล้วยังมีข้อเคลือบแคลงสงสัยและอันที่3คือ ประชาธิปไตยไทยจะไปทางไหนนะครับช่วงนี้เราพักการสามัคคีประชาชนช่วงสุดท้ายนะครับกับท่านอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยคนเดือนตุลาที่กำลังบอกคำนิยามหรือหลักการที่คิดว่าเป็นประโยชน์กับชาติบ้านเมืองถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญนะครับโดยเฉพาะที่มีการพูดถึงการปฏิวัติตัวเองของจอมพลถนอมกิติขจร พูดถึงสื่อที่ถูกครอบงำในยุคนั้น และพูดถึงประชาธิปไตยที่ฝ่ายเผด็จการครอบงำและไม่ยอมให้กับพี่น้องประชาชนใน3ประเด็นนี้ถ้าเทียบกับเหตุการณ์ปัจจุบัน อาจารย์มองยังไง กรณีที่นายก